ผีหัวขาว เล่นเกมผีหัวขาวกัน ตาคินนี่
ลืมน้ำอยู่
อ๋อ
โอเค
ไป
ไป เราจะลงไปจริงนะ เสียงอะไรดังจัง มินดี้เราจะลงไปจริงไหม มินดี้เราด้วย
รับเราด้วย
ไปทางเดียวกันมินดี้ เธอแค่กระโดดอยู่บนหัวมันก็จบ
ด้านนี้ด้านนี้โอ้ไม่
อุ้ย
ที่นี่
มินดี้มานี่
เอาเราโดนอ่ะ
ได้เดี๋ยวเราไปหาใหม่ ลากผิวหัวขาวมาด้วย
อันนี้คือพวกเรา challenge พวกเราต้องตัวติดกันอยู่ด้วยกัน ตาทีนี้
อ้าว my god
เธอตาย
โอเค
มันก็รอเธออยู่ข้างล่าง
ไปกัน
มันดักอ่ะ
เร็ว
ไปกันเลย ไป
พร้อมลง ไม่รู้น่าจะไม่มีถ้าตอนนำมาให้ใช้ไป
Skibidi toilet.
อุ้ย
Skibidi toilet.
นี่แล้ว
ฉันเสียนเรื่องนี้มากเลยหัวขาวอะ
Skibidi toilet toilet.
อุ้ย ไม่ดีฉันลากพิมพ์หัวขาวมาด้วย
มา
ไม่ฟังสิ
นี่ฉันเซฟอ่ะ
เซฟ
นี่ ไป
ฮะ
เฮ้ยพี่หัวขาวตัวยักษ์
ไป โอ้ตัวใหญ่
ตรงนี้ฉันตายหลายรอบมาก
หยุดแป๊บหนึ่งหยุดแป๊บหนึ่งมินดี้
ฮะ
ต้องนะ ใช่ แป๊บนึงนะมินดี้ฉันของ่ำข้าวคำหนึ่ง ง่ำข้าว
เข้าป่าแน่
ไปตอบปะ นางกระโดดไม่ถูกอ่ะเอาใหม่
ไปด่านสอง
ดันท้อง
ไป
ว้าว
ง่ายเนาะง่ายทำง่าย
ไปกันไป
ตุย
มันไม่เปิดประตูให้อ่ะ โอ้โทษทีมันได้ทำเผลอดักให้มันอยู่หน้าประตูอ่ะ
ไปยะ
ตรงนี้
ทางนี้
เป็นไงดีอ่ะ
จุด save
เร็วมันดิ ฟังเปล่า ฝั่งนี้เหรอ
ด้านนี้ด้าน ไปตรงนี้
อ่ะ
ฉันจำได้เรารอเธอเป็นชั่วโมงเลยอะ
ใช่
ไม่ อุ้ยฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันเผลอ yes ฉัน save ตรงนี้แล้วฉันรอเธอ
โอเค ฉันถึงละ
บ้า
เฮ้ย ไปกัน
ฉันไปทางนู้น
มันดื้อไปยังไงดี
ฉันเข้าประตูแล้วเย้ฉันจะ
ทางเหรอ
save แล้ว
เอาด้วย เธออยู่ไหนฉันหลงทาง
ฉันอยู่นี่ ไป
เลยอ่ะ วิ่ง เย่
วิ่งวิ่งวิ่ง มันมา
ไอ้หัวขาวมาแล้ว ฉันเคยจำได้ว่าฉันไม่ฝั่งนั้น
เอ้ยโดน
แบบมีหัวขาวไม่ตามมา มันเยี่ยมมีหัวขาวไปที
มันไม่เอาเราอ่ะ
มันดักฉันอยู่อ่ะ
มันไม่เอาเราอ่ะ
ฉันช่วยทำให้มันไปเอาเธอหน่อย
ไม่ได้อ่ะเนี่ย ไปไปไป
มันไม่เอาฉันแล้ว มันติดอ่ะมันติด ฉันขอตายแป๊บนึง ฉันจะลองดูใหม่อีกครั้งนะมินดี้
ไป
มันไม่ตามมันติด มันติดไอ้นั่น
ขอบเขต
เอานี้แล้วกัน <laughs> โอ้มันตามไม่ได้อีก มันยังตามไม่ได้อีก
โหมาแล้ว โห มันทาลิปสติก
ด่านดาบ
โดน หน้าด้วย
มันทา ลิปออยล์ซอกัส
<laughs> เพิ่งรู้นะพวกผีมันรู้จักด้วยอ่ะ
คุณพ่อค่ะ ข้าวก่อน อันข้าวคำหนึ่ง มันกัดไม่ออกอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย อนนี่ช่วยด้วย
อะไรคือ only
เอา
เธอไม่รู้อ่ะ โอ้ my god
แล้วเธอรู้คำว่าเธอรู้ไหมว่าคำ
ไปแล้วนะ
มันคือชื่อนะคุณ
ว่า archaeologist เธอรู้ไหม
รู้
แปลว่าอะไร
แต่ว่า จิตใจเข้าลอย
<laughs> แม้แต่ไม่รู้ you dumb.
ก็ทุกคนนะคงเลฟเดอร์หรอค่ะ แล้วคงไม่รู้เลยวันนี้ ไอ้คิดเอง
นี่ฮัลโหล
ฮัลโหล อะไรเหรอเมื่อกี้ฉันก็ได้ยินเธออยู่นิดนึง นะแต่ฉันไม่ได้ยินเธอ เมื่อกี้ฉันก็นึกว่าเธอดับไป
นี่
ฮะ
แล้วนะมาถึงยัง ฉันมาถึงยังฉันมาถึงจุด save แล้วนะฉันมาถึงจุด save แล้วอ้าวฉันตายอ่ะฉันไม่ค่อยแบนฉันอ่ะ
ฉันมาถึงตั้งนานแล้วอะมาถึงข้างหน้าเธออะทีนี้ เธอมาต่อ
นี่ไม่คนแบนฉัน
เข้ามา
ไม่คนแบนฉันฉันต้องออก
มันอาจจะเป็นไม่คินนี่
ไม่คนแบนอ่ะ
มันอาจจะเป็นอันนี้